จ้า วันนี้อากาศหนาวนะกะทิก็แบบ ต้องทำตัวให้สบายเพราะรักความสะอาดขอสปาตัวนิดหน่อยนะ ง่ายๆเองเลยน้ำยาซักผ้าไอ้น้ำยาอาบน้ำที่เป็นสูตรยาอย่างดีนะคะ ไว้แบบ เช็ดๆเอาเพราะว่า มันไม่สามารถที่จะอาบได้เพราะว่าหน้าน้อง แฉะๆนะต้องทำความสะอาดเพราะว่าหน้าแดงไปนิดนึง เช็ดๆหน้าให้น้องหน่อยนะคะ เอาสีแดงๆออกนะใช้ผ้าลูบๆออกนิดหน่อย แล้วก็ค่อยๆเช็ดออกเอา เดี๋ยวสักหน่อยกะทิก็จะขาวสวยเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้ตัวยาเนี่ย มันก็จะไม่ออกนะ เห็นไหมคะ เพราะว่าอากาศหนาวมากแล้วเนี่ยกะทิก็จะหงุดหงิดนิดหน่อยนะคะค่อยๆถูไปเพื่อความสะอาดของหมาน้อยสุดที่รักของเรา นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกะทิขอตัวก่อนนะ แค่นี้ก่อน